นี่รอบของเด็กๆนะคะ พี่ๆอยู่ในกรงไปก่อน เด็กๆเยอะแยะเลย สองตัวนี้พี่น้องกัน อยากเล่น อ๋อ อยากเล่นเหรอลูกอ่ะ อ่า นี่ นี่มาคนละ คนละที่กับเขานะคะ แต่ตัวเท่าๆกันเลย อันนี้เขาอยู่กับเด็กได้ <laughs> เขามากับ อ่า เอ็กโซติก สองตัวนี้ ส่วนตัวนี้ มิมี่กับโมโม่ โมโม่ยังไม่ค่อยยอมออกมา แต่มิมี่ออกมาแล้ว มิมี่อยากเล่น ยังขู่กันอยู่นิดหน่อยเพราะเขาเพิ่งมา ส่วนพี่ๆก็ยัง อยู่ในกรงกันก่อนนะคะ แต่ละคน แม่หมี่ยาหยี ส้มจี๊ด จะให้ดูอะไรนะคะ ดูความสามารถของชิฟฟ่อน ชิฟฟ่อนลูก ไม่เอา ชิฟฟ่อน ชิฟฟ่อนขา ชิฟฟ่อน มีความสามารถในการเปิดประตูมาก เอาไปไหนละ อ่ะ ไปไหนอ่ะ ไหนกันหมด อันนี้ดีกว่า โอ้ยอยากเล่นมากเลย มิมี่ แฮปปี้ มัฟฟิน อ่ะ มัฟฟินไปไหนอะ มัฟฟิน อ่า เราลืมตัวนี้ได้ไง ต้าอ้าย ต้าอ้ายเล่นไหมลูก ถ้าไอ้ก็อยากเล่น อันนี้เขาก็เริ่มโตค่ะ หกเดือนก็เลยไม่ค่อยมาเล่นกับน้องเท่าไหร่ ส่วนนี้มีมี่อันนี้ก็ หลายเดือนแล้ว น่าจะเป็นจะขวบแล้วค่ะ ยังไม่ได้ออกมาเพราะว่าเพิ่งมาวันนี้ อ่า แฮปปี้หิว แฮปปี้หิว สองตัวเล็กที่เล่น โอ้ย ไอ้ ป๊อกกี้เก่งจริงๆเลย มัฟฟิน มีมี่เก่งกว่า อยู่ข้างบนรอตบเลยอ่ะ มีมี่คนสวย อ่ะ นี่ก็คือบรรยากาศห้องรวม ที่มีเด็กๆเต็มไปหมด